บ้านไปหาป้าจันทำไม ไปขึ้นบ้านแล้วไปหาป้าจันทำไมมาน่ะ โดนดุแล้วเนี่ยอีดื้อเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็นอีดื้อแล้ว ฮะ น่ะ ฉี่ยังไปฉี่ ไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อนเร็วๆ ไปฉี่ ไป ขึ้นบ้านเดี๋ยวค่อยให้ป้าไปส่งน้องไปทีละตัวไป เลย เข้าใจไหมจิ๋วไปขึ้นบ้าน อากาศหนาวไม่ต้องเปิดแอร์แล้วพาเพลิน เชิญขึ้นไปขนมมาขนไปตั้งหลายอันแล้ว แม่ มา ไปเลยทางนี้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 ไปค่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอาแผ่นนี้มาก่อนเอาไปตากไว้ อะไรกลัวถุงขี้ตัวเองเหรอไม่เอาไม่ไปยุ่งกับตุ๊กตาตรงนั้นมาไม่ไปเอาในห้อง ไปที่ห้อง ไปที่ห้อง ไปที่ห้องน่ะ จิ๋ว ไป พื้น ลงไปที่พื้น โอ้โห ไปหยิบ พี่เป็ดยักษ์ในตะกร้าให้แม่ก่อนไปพี่เป็ดยักษ์ในตะกร้าเอามา yes ไอจิ๋วอย่าแย่งพี่เอามา yes เมื่อกี้แหละลูกถูกแล้ว yes พี่เป็ดในตะกร้าพี่เป็ดในตะกร้าพี่เป็ดเหลืองในตะกร้าลูก เอาแม่จับจิ๋วไว้เอาไปเร็วเร็วพี่เป็ดในตะกร้าพาเพลินเมื่อกี้ถูกแล้ว เอามาในตะกร้าเร็วเร็ว เอามา พี่เพลินนั่งดีๆลูก ลองไป นั่น แล้วตรงนั้นนะมันลื่น ดูมันนะ เดี๋ยวก่อน อย่าลุกไปจ้องหน้าน้องนะ เดี๋ยวเป็น2ชิ้นแน่ นี่คือกินข้าวอิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ กินข้าว5 โมง ป๋าขึ้นมาส่ง6 โมง เช็ดตัว ทำความสะอาดเรียบร้อย รอขนแห้งค่อยใส่เสื้อ เล่นกันเบาๆ เข้าใจปะ ถ้าไปขโมยตุ๊กตาสีขาวตัวนั้นมานะ โดนนะ มึงนี่จมูกหูตาดีไปหมดเลย แม่เพิ่งเอาองค์ไปวางไว้ตรงนั้น สงสัยจะไม่ได้การแล้วค่ะ ต้องเอาไปเก็บแล้วค่ะ โอ้โห ตุ๊กตาพี่ต้อยเขาซื้อมาให้ของแกแหละ แต่แกเล่นไม่ได้ แกเล่นแล้วพังหมด เข้าใจป่ะ พี่เพลินเตรียมไปฉี่นะ เสื้อไม่ได้ใส่ให้ลูกเลยวันนี้ยุ่งมาก เดี๋ยวใส่เสื้อให้จิ๋วแล้วจิ๋วรออยู่ข้างบนไม่ต้องฉี่แล้วเพราะจิ๋วฉี่ไปแล้ว รออยู่นี่ใส่เสื้อรออยู่นี่แม่พาพี่เพลินไปก่อนหันษาฉี่แล้ว เข้าใจป่ะ พาลงช้าฉี่เลย อ่ะน่ะบอกให้ไม่รอกันไปเลย ไปเลยขึ้นเลยไม่ต้องหาป้าไม่ต้อง ป้าไม่อยู่ น่ะ ดูมัน ไปเลย
มันทำไมตูดมันแน่นๆอย่างวะฮะ มันแน่นๆอย่างเนี่ย
ไปเลย เออ ไปเลย อ่ะ ไป อ่ะเข้าไปสิ จิ๋วถ่ายให้พี่ จิ๋วไม่ต้องไปแล้ว เออ ไปพี่เพลินเดี๋ยวใส่เสื้อ ทำไมฟ้องป้าเหรอ
ใครทำอะไรใครทำอะไร
ทำประตูมุ้งลวดพังไง
ไม่อยากใส่ชุดนั้นบ้างไงฮะ
ใส่สิมันก็มีฮูดเหมือนกันนั่นน่ะ เอาดึงฮูดให้มันเด
นี่ บ่อยบ่อย
อ้าว นอนเลยนะ แล้วห้ามไปดึงลูกฟูพี่เพลินเขานะ รู้เปล่า ใครผิด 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 เออ ใครผิด
ใครผิด นะ
ใครทำผิด เออ ไม่มีใครช่วยแล้วนะแล้วไปพานพี่เพลินนะ ไปพานพี่เพลินนะ พี่เพลินเขาจะเล่นตุ๊กตาปล่อยเขา
เกเรเกเรเนี่ย เนี่ยเนี่ย แล้วดูทำอะไร
ไม่พอใจไง ไม่พอใจไง ทำน้องไม่ได้ไง ข่มป๊า
เขี้ยวจริงเลยดู
เนี่ยตุ๊กตาต้อยที่ซื้อมาให้ไปวางไว้ตรงทีวีไปยืนจ้องอีกอะ
แย่งทุกอย่าง แย่งทุกอย่างเดี๋ยวจะเห็นแต่ปูมึง
เออ เดี๋ยวพี่เพลิร์นเขาไม่ช่วยนะเอาปูมาหลอกอะ รู้ป่ะ พี่เพลิร์นเขาไม่ช่วยนะดื้อหันษาแกล้งพี่เพลิร์นเขา
ดื้อ
โอ้ยลูกสาวป้าเขาน่ะไปแกล้งเขาได้ยังไง นี่สม เนาะเนาะลูกสาวผู้บอบบางเห็นไหม เออ ชุดพี่แพนด้าชุดนี้นะคะ FC พี่แพนด้าเขาซื้อให้ ยังอยู่นะ ใครที่ซื้อให้ได้ผ่านเข้ามาดูก็ นี่นะคะ ชุดนี้ยังอยู่นะ ไม่ได้บริจาคใครไปไหนนะคะ
พอพี่เขาเล่นก็จะเล่นตาม
พี่เพลิร์น พี่เพลิร์นใส่เสื้อแล้วใช่ไหมไอ้พี่เพลิร์นนั่งลงสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน พี่เพลิร์นสวัสดีค่ะ โอ้ยพี่เพลิร์นน่ารัก ค่ะเพลิร์นคอย เออ แล้วนี่เกี่ยวอะไร นั่งลงหรือยัง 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดีๆ เออ รอดีๆ ไม่โถมขึ้นมาอะไอ้จิ้ว แม่กระเด็นติดกระจก อ่ะไปเลยเข้าที่ทั้งคู่ แม่อาบน้ำก่อน ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อนน่ะ น่ะน่ะ น่ะ ดึงเหนียงเขาอ่ะ ดึงเหนียงพี่เพลินอ่ะ เห็นว่าเห็นปากเพลินปะดุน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 หูจิ๋ว เนี่ยเขาก็มีความสุขเขาสองคนพี่น้องเขาเห็นไหมสองตัวพี่น้องเขาเนี่ย เออ ฮะ จิ๋วว่านอนอ้าซ่า เล่นลูกบอลหรือเล่นขนพี่เพลิน เพลินไปดมจิมมี่น้องทำไม น่ะ